เริ่มต้นจากผู้เข้าประกวดประเทศแคนาดา เอาส่งเสียงเชียร์ได้นะ This is a candidate from Canada. จากประเทศแคนาดาครับ Let's welcome Cebu Island. ต้อนรับหมู่เกาะซีบูครับ Cebu Island นะครับ หรือหมู่เกาะซีบูเป็นส่วนหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ มีความสวยงามทางธรรมชาติที่สวยงามมากๆ โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยว ทางธรรมชาติ ทางทะเลนะฮะ จากแอฟริกากันบ้างประเทศกานา เป็นอีกหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่เดินทางมา ไกลมากๆนะครับ กับชุดที่แสดงออกถึงความเป็นกลิ่นอายของกลุ่มชนชาติพันธุ์ และความหลากหลายของคนพื้นถิ่น และชาวพื้นเมืองของประเทศกานานะครับ Let's welcome Hawaii. Yeah. หมู่เกาะฮาวายนะครับ ฮาวายก็เป็นหนึ่งรัฐ ของประเทศสหรัฐอเมริกา1ใน 50 รัฐนะครับ มีเมืองหลวงของฮาวายก็คือโฮโนลูลูนะครับ อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก มี ความหลากหลายทางเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ อินเดีย จากประเทศอินเดียครับ ประเทศที่ เป็น ประเทศที่มีความเก่าแก่ทางวัฒนธรรม ผู้คนที่มีความหลากหลายทางอัตลักษณ์ชาติพันธุ์เชื้อชาตินะครับ ต้อนรับอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียก็ประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่นะครับ มีเมืองหลวงคือจาการ์ตา และเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราด้วยนะครับ ซึ่งชุดที่สวมใส่วันนี้แสดงออกถึงความหลากหลายของกลุ่มชนชาติพันธุ์ こんにちは <laughs> ปุ่นนะครับ ส่งเสียงเชียร์ได้ หมายตาไว้ก่อนได้นะ ว่าเดี๋ยวเราจะให้กำลังใจให้ดอกไม้ประเทศใด เก็บดอกไม้ไว้ก่อน เก็บคะแนนไว้ก่อนในใจนะฮะลาว PDR สปป.ลาวครับ ทุกคนทักทายพร้อมกันว่าสบายดี มาเลเซีย ประเทศมาเลเซียนะครับ ก็มีกลุ่มชนชาติพันธุ์ทั้งจีน มาเล อินเดีย รวมถึงชาวมาเลเซียท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็จะมีหมู่เกาะน้อยใหญ่มากมายเมืองหลวงของมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะครับ วันนี้ผู้เข้าประกวดในของมาเลเซียเองนะครับ สวมใส่เสื้อผ้าที่บ่งบอกถึงความหลากหลายของประเทศไนจีเรีย Yeah. Up next จากประเทศฟิลิปปินส์ครับ Showcasing the local produce of the Philippines and behind the paintings of people in the history of the Philippines. ก็มี Puerto Rico. ตัวแทนหนึ่งเดียวจากทวีปอเมริกาใต้จากประเทศปัวโตริโกนะครับ ใช้เวลาเดินทางมาไม่ต่ำกว่า 30 ชั่วโมงแน่นอน เพราะว่าต้องขึ้นมาแวะอเมริกาก่อน และอาจจะบินทางซ้ายหรือขวานะฮะผ่านแปซิฟิกหรือผ่านแอตแลนติก จากไซบีเรีย อีกหนึ่งตัวแทนจากพื้นที่ในเขตหนาวทางตอนเหนือของรัสเซีย แต่วันนี้ศรีลังกา ประเทศศรีลังกาครับ หนึ่งในประเทศในทวีปเอเชียใต้นะครับ ที่มีเมืองหลวงคือโคลัมโบ มีประชากรที่นับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันกับประเทศไทยนะครับ Thailand! Please, let's welcome USA! สหรัฐอเมริกาครับ หนึ่งในสองผู้เข้าประกวดที่เป็นตัวแทนจากทวีปอเมริกาเหนือนะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกา ต้อนรับอีกครั้งผู้เข้าประกวด Mister National Universe 2025 เชียร์ประเทศไหนบอกกันหน่อยได้ไหม ประเทศอะไรส่งเสียงมาเลย
เหี้ยมึงนี่อาภัพนะเก่งเตี้ยไอ้เหี้ย
และนี่คือรอบของการประกวดในชุด iconic costume ความสวยงามของชาติพันธุ์ แล้วก็ความสวยงามทางเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ แต่ละกลุ่มชนชาติพันธุ์นะครับ Ladies and gentlemen, once again, this is the Country Iconic Costume Competition of the Mr. National Universe 2025. ขออนุญาตเรียนเชิญ group shot ได้ไหมครับ Well guys, can we switch? Yes, switch side. เดี๋ยวขออนุญาตสลับข้างกันก่อนนะฮะ Switch sides, guys. Yes, and then we'll be taking photos and let our audience, our lovely audience, to have a look a little closer to the details of the fabrics, to the story told from the costume, representing by amazing candidates of the Mr. National Universe 2025 wearing their iconic country, iconic costumes. Very amazing. Very beautiful indeed.
เดี๋ยวไปจับขึ้นเวทีเลย เดี๋ยวเราไปเดินข้างเวทีเดี๋ยวเราจะเดินไป
และขออนุญาตครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ group shot กันด้านบนเวทีก่อนนะครับ ขออนุญาตและขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอ 300 ยอดนะครับ ได้เป็นเกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันกับผู้เข้าประกวด อาจจะแบ่งเป็นหลาย ๆช็อตได้นะฮะ แบ่งกันเป็นกลุ่ม เดี๋ยวเราจะได้เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้เข้าประกวดหนาแน่น Look straight forward at the cameraman in the center. Yes. One, two, three, pose. One, two, three, change. One, two, three, start, strike a pose. Just like that.